สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
ครับผมวันนี้ก็เอาเป็นตัวสัมภาษณ์เนาะเพราะว่าอาจารย์นี่กลับไปที่จังหวัดนนท์แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ได้กลับมา ตั้งแต่วันที่ คุณนิวทำคลิปเสร็จก็กลับวันนั้นนะ
โอ
โอ้ค่ะ
้ครับครับผม อืมเดินทางนานไหมครับอาจารย์
ขับรถหกชั่วโมง
อ๋อหกชั่วโมงครับผม
โอ้ ไกลอยู่นะคะ
อ่าครับมีมี เอฟ ซี อยากไปลงหน้าหน้าทองกับอาจารย์เยอะไหมครับอาจารย์
ก็มีโทรมาเรื่อยๆนะ
อืม
โทรมาเรื่อยๆเมื่อวานก็มีโอ้คุณยายอายุแปดสิบเอ็ดมาลงนะ
โอ
โอ้ค่ะ
้ครับ
ได้ดูคลิปแล้วเลื่อมใสมาเลยขี่วินมอเตอร์ไซค์มาลงนะ
โอ้
บอกว่าโอ้ยากลำบาก
อืม ครับ
อาจารย์ก็เลยไม่เอาค่าครูเขามากเอาครึ่งเดียวพอ
โอ้ครับครับอาจารย์ ครับ
คนบอกยากลำบากอะไรไม่ค่าเอาค่าครูแพงเอาครึ่งเดียวทุกคนเลย
ครับครับอาจารย์ ก็มีแต่คนลำบากหาที่พึ่งนะเนาะครับอาจารย์
หาที่พึ่งต้องการรวยต้องการของดีว่าอย่างนั้นโอ้จะรวยง่ายๆหรืออาจารย์บอก
อืมครับครับผม
ค่ะ
ก็คือคนที่จะรวยจะถูกรางวัลนี่ต้องบุญเยอะจริงๆใช่ไหมครับอาจารย์
บุญเยอะชาติที่แล้วต้องทำบุญทำทานเยอะ มันไม่มีอะไรบังเอิญนะเรื่องความรวยเรื่องหวยเนี่ยไม่มีบังเอิญชาติบุญ ชาติที่แล้วต้องทำบุญทำทานเยอะชาตินี้จึงจะเป็นคนมีลาภมากนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ลงนะหน้าทองแล้วก็ทำบุญเสริมไปด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะอย่างนั้นแหละลงน้ำก็มี เสน่ห์ติดตัวมีคาถาโชคลาภอะไรก็ นั่นแหละ
แล้ว
คาถาโชคลาภ เปิดโชคเปิด ทั้งหมดเลย
ครับ ครับแล้วแล้วหลังหลังจากที่อาจารย์กลับไปอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีอาจารย์มีเลขเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์โค้งสุดท้าย
ค่ะ
ก่อนที่จะกลับมานอนหนึ่งคืนนะอาจารย์ฝันว่า ไปเบรกปืน เอ็ม สิบหก ทหารอาจารย์คิดว่าน่าจะมีหนึ่งหกเลยนะ
โอ้ครับครับอาจารย์
ทีนี้พอมาที่บ้าน มานอนท่องคาถานอนท่องคาถาโอ้ยง่วงนอนก็เลยนอน ฝันว่านั่งดูก็ออกรางวัลออกหวยนี่แหละตื่นมากำลังออกหวย
ครับ
เห็นเขาเขียนรางวัลเลขท้ายสองตัวสองเจ็ด อาจารย์ก็โอ้ให้เขาเก้าสามทำไมเขาออกสองเจ็ดวะ
โอ
อื้ มค่ะ
ครับครับผม
เพราะนั้นก็เลยสรุปหวยอาจารย์ก็ ไอ้เก้าสามตอนแรกก็ให้เก้าสาม
ครับ
แล้วก็ ฝันหนึ่งหกกับสองเจ็ด
ครับอาจารย์
นี่แหละ แค่นี้แหละไม่มาก
อื
ค่ะ
มครับครับผมโอ้อาจารย์ไม่มีเลขสามตัวใช่ไหมครับอาจารย์
โอ้ยสามตัวยากอยู่นะ
อืมครับ
ว่า ลองใส่เก้าข้างหน้าก็ได้
ครับครับอ๋อแล้วแล้วที่อาจารย์ฝันว่าเลขล่างออกสองเจ็ดเลขบนได้เห็นไหมครับอาจารย์
บนมันไม่ทันออกอาจารย์ตื่นก่อน
โอ้ครับครับผม
เลขบนยังไม่ออกตื่นก่อน
ครับ
เราลงตัวให้ถูกก็ดีแล้วเนาะ
ครับครับอาจารย์ อืมครับอ๋อก็คือว่า อาจารย์ในในนิมิตฝันอาจารย์เห็นแค่เลขล่างใช่ไหมครับอาจารย์
เลขล่างเขาเขียนตัวใหญ่เลยสองเจ็ดเลขท้ายสองตัวสองเจ็ด
อ๋อครับ
ส่วนเลขเลขท้ายสามตัวเลขท้ายเลขหน้าสองตัวเอ้ยเลขหน้าสองหางสามหาง ในฝันเห็นก็ออกแล้วนะแต่อาจารย์ไม่ได้ดูชัดดูไม่ชัดเห็นชัดแต่สองเจ็ด
ครับ
อ๋อค่ะ
แล้ว
แต่อาจารย์ก็ซื้อ ซื้อไปแล้วสองเจ็ด
อ๋อครับครับอาจารย์อืมที่อาจารย์แบกปืน M เอ็ม สิบหกใช่ไหมครับอาจารย์
เอ็ม สิบหกเนี่ยแต่ว่าเลข มันจะมาหนึ่งหกด้วยมันนอกก็ ปืนก็แปดแปดหนึ่งหกมันนอกเนี่ย
อืมครับอาจารย์ แปดหนึ่งหก อาจารย์แบกแบกไปยิงใครไหมครับอาจารย์ในความฝัน
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงเหมือนกับว่าเขาให้ไปเอาปืนมาให้มันทหารนะไปเอาปืนมาให้หน่อย เป็นเนี้ย แบกไม้เขานะแบกไม้ทหารสักอย่างนี่แหละ
อ๋อครับ
ก็เลยตีปืนปืนแปด เอ็ม สิบหกกับแปดหนึ่งหกอ่ะ
ครับ
สองตัวก็ สองเจ็ดแต่อาจารย์ไม่ทิ้งเก้าสามหรอกมันอาจารย์ก็ซื้อไว้แล้วแหละเก้าสามให้แต่ทีแรกไว้นะ
อ๋อครับครับผม อาจารย์หยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
อาจารย์ซื้อ เอฟลอตเตอรี่ในเป๋าตังค์นะเก้าสาม
ครับ
ที่ก็ขายใบละแปดสิบนะในเป๋าตังค์
ครับครับผม
ร้อยห้าใบอยู่
ครับ แล้วแต่ตั้งแต่ลงคลิปไปรอบก่อนส่วนใหญ่ เอฟ ซี ที่เขาโทรไปส่วนใหญ่เขาจะเป็นเกี่ยวกับลงหน้าหน้าทองใช่ไหมครับอาจารย์
มาทองโทรมาถามอาจารย์อยู่ที่ไหน อยากมาลง แล้วก็อยากมีโชคลาภ บางเมื่อมาลง มาลงสามสี่รายแล้วนะที่มาลงเนี่ยมีแต่ผู้สูงอายุเท่านั้นมาลง
อืมครับครับผม ก็
ก็ลงแต่ละคนยากลำบากอาจารย์ก็เลยโอ้เอาค่าครูไม่เท่าไหร่เอาเขาวางปุ๊บอาจารย์บอกเอาครึ่งเดียวพอกลับไปจะได้มีค่ารถกลับ
อืมครับครับผม
สารเขาแต่ละคนมาทุกยากทั้งนั้นเลย
ครับ
บางคนโอ้ มาเล่าชีวิตให้ฟังมี เป็นหนี้เป็นสินหมวกกันน็อกตามแบบนี้โอ้อาจารย์ฟังแล้วสงสาร
อืมครับผม ก็คือส่วนใหญ่ก็อยากไปหาอาจารย์ก็คืออยากไปหาที่พึ่งอย่างนี้เนาะ
อยากมาที่พึ่ง ทุกคนโตมาอยากรวยทุกคนแหละอยากรวยอาจารย์จะช่วยคนอื่นรวยได้ยังไงเนาะมีโชคมีลาภมีความฝันอาจารย์ก็เล่าให้ฟังไปเผื่อมีโชคมีลาภ
ครับ ครับครับผม อันเก้าเก้าสามอาจารย์ซื้อไว้ลอตเตอรี่ไว้กี่ใบแล้วครับอาจารย์
ผมซื้อห้าใบซื้อใต้ดินอีกสามร้อย
อืมครับครับอาจารย์
ต้องเจ็ดอาจารย์ก็ซื้อไปแล้วละตัวละสองร้อยบนล่างแปดร้อยแล้วนะ
อ๋อครับโอ้สองเจ็ดก็ซื้อไว้แล้ว
เจ็ดเจ็ดสองตัวละสองร้อยห้าสิบบนล่างหมดไปพันหนึ่งแล้ว
อืมครับครับผม อืม
อาจารย์บอกเขายังไงอาจารย์ก็ซื้ออย่างนั้นแหละไม่ใช่ว่าบอกแล้วก็ตัวเองก็ไม่ซื้อไม่ใช่หรอกอาจารย์ก็ต้องซื้อไว้บ้าง
ครับอาจารย์ อ๋อก็คือตั้งแต่อาจารย์ลงลงช่องมานี่มีคนไป อันอันนี้กับอาจารย์ประมาณสี่ถึงห้าคนใช่ไหมครับอาจารย์
มีห้าคนแต่มีโทรมาทุกวัน
อืมครับ
ค่ะ
โทรมา
ผม
ถามทุกวันเมื่อเช้าโทรมาตั้งแต่หกโมงเช้าเลยมาถามหวยก่อนเลย
<laughs> ครับ
อาจารย์ก็บอกไปแล้วเนี่ยหนึ่งหกกับสองเจ็ดนะบอกเหมือนเอฟเหมือนคุณนิวนี่แหละบอกเหมือนกันเลขเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
บางคนเขาก็อยู่ไกลอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ถ้าเขามีโชคมีลาภกับอาจารย์น่าจะเดินทางไปถึงนนท์เลยนะคะหนูว่า
เออครับ
แต่ที่มาเนี่ยมีแต่จังหวัดนนท์นะที่มาลงนะลงแล้วแต่ไกลๆเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้มา
ค่ะเขา
อืม
น่าจะรอโชคลาภก่อนค่ะอาจารย์วันนี้ล่ะค่ะ
เออน่าจะรอมีโชคมีลาภเออ
ถ้าออกเก้าสามมาไม่ดังเรื่องคนนี้เนี่ย
ครับครับผม
ค่ะ คนน่าจะไปหาอาจารย์เยอะเลยนะคะ
อืม
แต่เมื่อเช้าโทรจากโน่นนายะลาบอกว่าแถวบ้านโดนของร้าน ไม่มีคนเข้าร้านเลยใครมาทำร้านให้คนมองไม่เห็นอยากอาจารย์ช่วยได้ยังไงก็ว่างั้น อาจารย์บอกโอ้ยอาจารย์อยู่นี่ร้านอยู่นู่นอาจารย์จะช่วยยังไงได้ล่ะนี่
อืมครับครับผม เนาะยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นเย็นนี้นะครับ
มีปัญหา
ค่ะ
ผม
ก็คาดหวังขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภจะซื้อเลขอะไรขอให้ถูกทุกคน
ครับ
เลขคนอื่นก็ดีเลขอาจารย์ก็ดีขอให้มีโชคมีลาภทุกผู้ทุกนาม
ครับอาจารย์ ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้แนวทางโค้งสุดท้ายนะครับอาจารย์
เอาเช่นกันขอบคุณ แอดมินเหมือนกันขอให้เจริญเจริญ
ครับสาธุครับอาจารย์
สาธุค่ะ
สวัสดี
ครับ นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์สายเขมรนะครับวันเลขออกนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ